ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้ด้นสยามของเรานะคะพิเศษมากๆเลยทีเดียว เพราะว่าถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. 2537 มีภาพยนตร์ไทยอยู่หนึ่งเรื่องค่ะที่ยังคงตรึงตาตรึงใจใครหลายๆคนนะคะนั่นก็คือเรื่องกาเหว่าที่บางเพลงค่ะและว่าถือว่าเป็นความโชคดีมากๆเลยนะคะที่มีเจ้าของโรงหนังท่านหนึ่งบังเอิญว่าเขายังมีฟิล์มของกาเหว่าที่บางเพลงเนี่ยเก็บเอาไว้ และเขาก็ต้องการที่จะมอบฟิล์มเหล่านี้เนี่ยให้กับหอภาพยนตร์ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะทางเจ้าของโรงหนังเขาก็อยู่กับเราตัวจริงเสียงจริงแล้วด้วยต้อนรับนะคะคุณจีระศักดิ์คารวิวัฒนาค่ะหรือว่าคุณขาวค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ครับคุณอาขาวนะครับ
สวัสดีครับ พี่ก็ได้
พี่เนาะ
พี่ขาวดีกว่าน่าฟังกว่า
อ่า
เอ
เยอะ
เออ
นะ
อ
ดูยังเฟี้ยวยังแข็งแรง
ใช
ดู
หนุ่มแน่น
่
ดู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 ดิพี่
เออ
เฟี้ยวฟ้าวอยู่เลยนะ
เออ
เออ
โรงภาพยนตร์ที่ว่า
อืม
โรงภาพยนตร์ชื่ออะไรและอยู่ที่ไหนคะ
โอ้อยู่ที่โคราช ชื่อ
โคราช
คอนบุรีภาพยนตร์
อื
คอนบุรีภาพยนตร์แสดงว่าอยู่ที่อำเภอโชคชัยแน่ๆ
ม
อำเภอคอน
เลย
ไม่ใช่อำเภอคอนบุรี
บุรี
<laughs> อ๋อเหรออ๋อเหรอ
แต่อยู่ใกล้กับโชคชัยเอ๋
อ อ
อ
อุ้ย
อยากรู้ไหมคอนบุรีอยู่ที่ไหน
อยู่ที่นครราชสีมาค่ะ
อยากรู้ไหมคอนบุรีเป็นยังไง
<laughs> อยากค่ะ
เออ
เดี๋ยวหาแฟนที่คอนบุรีให้
อ๋อเหรอเหรอ
โอ้ย
ต้องไปหานิดนึง
ไม่แต่ผมได้ยินว่าคนคอนบุรีสาวคอนบุรีเนี่ยสวย
เออ เอา
อันนี้แม่นแม่นปะครับ
ทั้งสวยทั้งหล่อ
ทั้งสวยทั้งหล่อเนาะ
เข้าตัวเองเลย
ผู้ชายก็หล่อ
คนโชคชัยก็หล่อ
<laughs>
เออ
ครับ
อันนี้อยู่กระโทกนี่เหรอ
เออใกล้ๆกระโทกใกล้ๆกระโทก
แล้วนี่ไปคุยอะไรกับเขารู้เรื่องเนี่ยเป็นคนโคราชเหรออ
ฮะ คุณแม่ผม คนโชคชัย
เออ
๋อ
เออ
ผมเลยติดคุณแม่มาเนี่ยติดมาเยอะ
เสียงแบบนี้คล้ายๆก๊อตนะ
โอ้
ก็อดซิลล่า
ใช่
เออไม่ใช่ก๊อตจักรพันธ์
ก็จักรพันธ์พอนะอ่ะเข้าเรื่องหนังกันนิดนึง
ครับ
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 นะคะโรงภาพยนตร์นี้ก็คือคอนบุรี
ครับ
ชื่อเลยนะคะเต็มๆ
คอมบุรีภาพยนตร์
คอนบุรีภาพยนตร์นะคะก็อยู่ที่นครราชสีมาเลย
คอนบุรีภาพยนตร์อืม
ครับ
คือเปิดทำการครั้งแรกเนี่ยยังพอจำได้ไหมคะว่าปีไหน
โอ้ตอนผมอยู่ป .4 อะครับ
พ.4
โอ้โห
ป .4 อายุประมาณสัก7 8 9 9 ขวบ
พี่ขาวเป็นเจ้าของโรงหนังตั้งแต่อายุ9
9 ขวบ
ขวบ
ใช่เพราะผมเป็นทายาทนะ
อ๋อ
ทาย
ไงก็เป็นของผม
ทายาท
าท
อยู่ดีอะ
เป็นทายาทเขาเรียกเจ้าของตัวน้อย
เออ
อย่างนี้นะคะแล้วก็ปัจจุบันนี้ได้ปิดตัวลงไปแล้วนะสำหรับโรงภาพยนตร์แห่งนี้
โอ้ยใครมีโรงหนังอยู่ได้ตอนนี้ก็ถือว่า
เก่ง
รวยนะเพราะอะไรเพราะมีแต่อะไรเมเจอร์ SPCF อะไร
A <laughs> B C
เออ
KFC อะไร
D เต็มไปหมดเลย
เยอะมาก
นะคะก็ทำให้โรงภาพยนตร์ของเราเนี่ยก็ต้องปิดตัวลง
ครับครับ
อืม
มาประมาณ10 ปีเห็นจะได้แล้วนะคะ
สิบสิบสิบเศษ
ครับ อืมผมอยากถาม
10 กว่าปี
ครับ
ถึงพวกบรรยากาศในโรงหนังสมัยก่อนเพราะว่าแน่นอนว่าอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยกาเหว่าที่บางเพลงนี่ปี 2537 ผมเนี่ยเกิดใหม่
ค่ะ
อืม
ๆยังแทบจะไม่ทันจำความไม่ได้ด้วยซ้ำว่า มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรแต่ว่าบรรยากาศโรงหนังสมัยนั้นเป็นยังไงฮะ
สมัยตอนผมป.4 เนี่ยหนังฟิล์มแบบเนี้ยไม่มีหรอก
ค่ะ
มีแต่ฟิล์ม16
ฟิล์ม16
ฟิล์ม16ฟิล์มเล็กกว่านี้
อ๋อ
ครึ่งหนึ่ง
อ๋อเส้นเล็กกว่านี้
ที่เขาเรียกว่า16มม
ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ภาค
เหรอ
ใช่ไม่ใช่16 มมมั้ง16
ใช่ไหม <laughs>
ใช่16 มม
ใช่
ใช่ไหม
นั่นแหละ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
16 มมแล้วก็ภาคเอา
ตายแล้วถูกด้วย ครับ
ว่าหนังเรื่องหนึ่งก็จะมีคนหิ้วหนังไปประมาณ
อืม
4-5 คนนะถ้าเป็นหนังไทยนะ
ครับ ครับ
ก็ต้องมีคนภาคเป็นภาคผู้หญิงภาคผู้ชายแล้วก็มีคนเปิดซาว
ครับ
อืม
มีแผ่นเสียง เสียงปืนเวลายิงกันก็
อ๋อภาคสดเลย
ภาค
ภาคสดภาคสด
จะเหมือนภาคกีฬาสมัยนี้แหละภาคสด
ปืนก็ต้องพากเอาอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
เวลาฟันดาบกันก็มีช้อนส้อมมาฟันก้องแงงก้องแงง
อ๋
ครับอ๋อ
เพลงก็
อ
ผมเห็นแล้ว
ใช่จากแผ่นเสียงเนี่ย
มีถุงม
คลาสสิกอ่ะ
ว่าไปี
ถุงก๊อบแก๊ปมีแบบแก้วเกิลอะไรมาไว้ทำ sound
เออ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  ก็คือพยายามทำเสียงเลียนแบบให้เหมือนมากที่สุดนั่นแหละ
อืม
แล้วพอหลังต่อมาก็ประมาณสัก อ้วนหลายปีประมาณสัก20 กว่าปีต่อมาเนี่ย
ครับ
มันก็จะเริ่มมีหนัง35ประกอบ เป็นเพลงประกอบก็หนัง16
ครับ อืม
ก็มี
อืม
เวลาหนังเวลาเป็นเรื่องเป็นราวก็เป็นฟิล์ม16 มมพอเป็นเพลงก็จะเป็นเพลง
ครับ
35
35 เออ
35 แล้วต่อมาก็เป็น35แบบเนี้ยทั้งเรื่อง
ทั้งเรื่องเลย
อืมก็คือภาคเรียบร้อยมาแล้ว
แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ
เดี๋ยวนี้เขาใช้เป็นดิจิตอลกันหมดแล้วเนาะ
เขาเป็นฮาร์ดดิสก์แล้ว
ครับใช้ฮาร์ดดิสก์แสดงฉายเอา
อืม
ครับ
ค่ะ
นะฮะก็มีข้อมูลเก็บอยู่ในฮาร์ดดิสก์หมดแล้ว
ครับ
อย่างพูดถึงอายุของฟิล์มที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยทั้ง7ม้วนนี่คือเป็นเรื่องเดียวกัน
เรื่องเดียวกันครับ
โอ้เยอะนะ
กาเหว่าที่บางเพลง
ครับ
เยอะนะกว่าจะเล่นหมดเนี่ย
โอ้ยนี่เป็นหนังไทยนะถ้าเป็นหนังแขกนะ12 ม้วนอ่ะ
หนังแขกยาวมากเลยเห
12 ม้วน
3 กระเป๋าอ่ะ
รอคะ โอ้โห
กี่ชั่วโมงฮะ12ม้วนแบบนี้
โอ้ย 3 ชั่วโมงแค่ เอาเพลงละม้วนนะที่หนังแขกนึกออกไหม
ครับเขาจะ
เวลา
อืม
มีภารตะเพลง
ดึง
เพลง
ดึกดืย
ดึงดื้อเออเล่นกัน
ดึก
เพลงละม้วน
ไป
ดืย
เพลง
นี่อย่างกาเหว่าที่บางเพลงนี่เป็นภาพยนตร์ที่มีเวลา สักประมาณเท่าไหร่ฮะ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง
อันนี้น่าจะประมาณ2 ชั่วโมงเสร็จ
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงก็7 ม้วนแล้วนะ
อืม ครับ
สมัยนู้นเมื่อปี37กาเหว่าที่บางเพลงเป็นยังไงบ้างคะคนให้ความสนใจเยอะไหม
หนังเรื่องนี้ได้ตังค์นะ
อืม
สมัยอ่ะผมถามที่นั่งดีกว่าที่นั่งที่คอนบุรีภาพยนตร์
ครับ
ตอนนั้น
400 ที่นั่ง
400ที่นั่ง
เต็มไหม
เต็ม
โอ
กี่โรงฮะอันนี้คือกี่โรงโรงเดียวไหมฮะ
้
โรงเดียว
โรงเดียว 400ที่นั่งแสดงว่าโรง
โรงเดียว
ก็มีโรงเดียว
ใหญ่มาก อ๋อเป็นโรงเดียวเลยใช่ไหมผมอาจจะนึกไม่ออกไงคือแบบมัน
โรงเดียวเลย
คือ
ไม่ทันอะ
อ๋อ
ผมให้นึกภาพโรงหนังสมัยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเหมือน เคยนึกถึงงานวัดนะ
ครับ
มันก็จะมีคนเยอะนะ
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วนาโรงหนังเนี่ยนะที่ความรู้ภาพยนตร์เนี่ยเคยฉาย4 โมงเช้า เที่ยงบ่ายค่ำดึก
ตลอดเลย
ก็หนัง
5รอบ5 6 รอบ
หนังเรื่องไผ่สีทอง
ก็คือหนังจบแล้วก็ฉายใหม่เลย
ครับ
หนังเรื่องไผ่สีทองเนี่ยก็ฉายต่อกันนะคนก็แออัดยัดเยียดจะออกก็ไม่ได้จะเข้าก็ไม่ได้อะไรประมาณเนี่ย
โอ้
อืม
นะ
ครับ
สมัยนู้นเวลา
ตอนนั้นผมรวยมากเลยฉายหนังได้ตังค์
แล้วสมัยนี้อะคะ
ก็ไม่รวยอย่างที่น้องคิดหรอก
<laughs> สมัยนู้นคือแสดงว่า เขาฉายกันยังไงคือสมมติว่ากาเหว่าที่บางเพลงจบปุ๊บก็เป็นกาเหว่าที่บางเพลงต่อเลยหรือเปล่าหรือว่าเปลี่ยนเรื่องคะ
ไม่ก็เอาสมมติอย่างโรงอำเภอเนี่ยถ้าหนังดังๆเนี่ยก็น่าจะประมาณ2 วัน 3 วัน
อื
ฮะก็ฉายเรื่องเดียวประมาณ2
ม
วันถ้าหนังไม่ดังก็วันเดียวอะไรเนี่ย
เลิกซะ
อ่าแล้ววันรุ่งขึ้นก็เปลี่ยนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
เปลี่ยนเรื่องไป
แล้วเวลาไปเอาเฟิงเอาฟิล์มนี่ไปเอามายังไง
โอ้
เขาก็จะมีเช็คเกอร์หิวกระเป๋าหนังมา
ฮะหนังต่างประเทศ ครับ
พร้อมทั้งเอาเงินกลับไปด้วย
ก็คือเราซื้อเขาเลย
ไปส่งเจ้าของหนัง
อ๋อแล้วก็เป็นคนซื้อฟิล์มหรือเปล่า
ไม่ว่า ไม่เราไม่ต้องซื้อฟิล์มเขาก็จะมีสายหนังเมื่อก่อนโคราชก็จะมีสายราชสีมาสายอีสานเนี่ย
ค่ะ
ครับ
สายเฉลิมวัฒนาสองสายเนี่ยก็จะมี
อืม
checker หิวหนังไป
ค่ะ
พร้อมกับเก็บตังค์ครับ
แล้วก็
ไปส่งเจ้าของหนังสมัยก่อนเขามี
อ๋อ เข้าใจแล้ว
หนังโรงหนังสมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะ สมมติว่าเก็บได้10,000เนี่ย
ครับ
checker ก็จะชวนฟันยอดเหลือ5,000
อืม
อ๋อ
แล้วให้เรา3,000ก็เอา2,000อะไรเนี่ย
อ๋อเหรอ
อื
แต่โรงเราไม่เคยทำไง
ม
อ๋อ
เราก็เลยกลายเป็นโรงหนังที่มีชื่อเสียงเราสามารถฉายหนังใหม่ๆได้เร็ว
อ
ครับ
ื
โอ้เช็ค
อืม
ม
เกอร์มีพวกเช็คเกอร์เออ
อืม
<laughs>
<laughs>
เออเออเขามีระบบแบบนี้ด้วยนะฮะในการนำฟิล์มนำอะไรกันมา
เออ ค่ะ
นะฮะ
เขาพูดเรื่องจริงอ่ะ
นะ อืม
อืม
กาเหว่าที่บางเพลงเชื่อว่าหลายๆคนเกิดไม่ทัน
อืม อืม
อืม
หรือเกิดทันก็อาจจะตัวเล็กอยู่จำไม่ค่อยได้ใครเล่นเป็นพระเอกนางเอกคะ
ใช่เอาแบบผมอะ
<laughs> ผมจำได้ว่าลูกสมบัติเมธานีละคนหนึ่งอ่ะ
ครับ
เออลูกสมบัติ
เออ
ลูกคุณอาสมบัติคนไหนเนี่ย
เออ
เออคนไหนครับ
เอาจำไม่ได้แล้วเขาไม่ลูกกี่คนนะ
คนโตเหรอพี่ขวัญเหรอผู้หญิงหรือผู้ชาย
เอาเป็นว่าลูกของ
ผู้ชายเหรอ
ผู้ชาย เออ
ใครนะ
สิริคุป
เออใช่ใช่ศิริ
สิริคุป
อืม
คุป
ผู้ชายใช่ไหมอ๋อ
เมธานีนั่นแหละอืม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 
คนโตสุดอ๋อ
อ๋อเป็น
อืม
เกิดไม่ทันปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วนะ
ลูกชายคนโต
อืมอืม
น่าจะเยอะแล้วแหละ นะฮะน่าจะรุ่นพี่หนอนแหละ
ก็พอดีเนี่ยหนังเรื่องเนี้ย
ว้าย เยอะกว่าหรือเปล่า
มันเผอิญว่า เพื่อนผมเนี่ย น้องของภรรยาเพื่อนผมเนี่ย
ครับ
เขาก็เป็นผู้ช่วยผู้กำกับอะไรอะไรเนี่ยนะ
ค่ะ
อืม
วันหนึ่งเขาเกิด ไม่มีลมหายใจอ่ะ
ครับตายเสีย
อืม
พี่สาวเขาก็เลย
ชีวิต
อืม
มอบอุปกรณ์ถ่ายหนังอะไรอะไรพร้อมกับฟิล์มหนังชุดเนี้ย
อือหือ
ครับ
มาให้ผมเก็บรักษาไว้ในฐานะที่
ค่ะ
อืม
ผมเป็นคนชอบหนัง ชอบภาพยนตร์อ่ะถ้าชอบหนังมันก็เป็นแบบนี้ถ้าชอบภาพยนตร์
อืมค่ะ เออเอาชอบหนังจริงๆนะ
คนละแบบคนละแบบ
<laughs> ก็เลย
อันนั้นเครื่องหนัง
<laughs> เออ
เก็บมาอยู่หลายปีคราวนี้ก็อยู่คิดว่าต่อไปนะถ้าอยู่กับเราฟิล์มมันจะชำรุด
ค่ะ อื
อ่า
มันก็จะเสียหายผมก็เลยคิดว่าจะมอบให้หอภาพยนตร์แห่งชาติ
ม
ครับ
อืม
พอดีไปเจอคุณวัดเขาเนี่ยแหละ
ค่ะ
อืม
เขาบอกเดี๋ยวเอามาที่นี่เลยเดี๋ยวผมจะ
อืม
ส่งมอบต่อ
อื
อื
ม
มาเพราะว่าที่จะไปมอบหอมันไกล
ม
อ๋อ
คุณวัดที่พูดถึงนี่คือคุณอาธวัชชัยอ่องละอ
เจ้าของ
ผู้บริหารสถานี thaithai ของเรานะฮะ
ผู้บริหารใช่แล้วค่ะ
อ๋อเขาชื่อธวัชชัยเหรอ
ครับ
<laughs> เพิ่งรู้ตอนนี้เลย
อ๋อครับ
นะจริงๆการเก็บรักษาฟิล์มมันก็ค่อนข้างยากใช่ไหมคะ
ยากยากครับยาก
อืม
อืม
คือสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเราจะฉายหนังรอบหนึ่งเราก็จะต้องมีการอาบ น้ำยาอะไรเนี่ยนะก็
อืม
อ๋อเหรอฮะโอ้ยากนะไม่ใช่ง่ายๆเนาะ
มันถ้าจะเอาเงินนะมันไม่มีอะไรง่ายหรอกครับ
เออ
เออจริง
คลาสสิกสมัยนี้ยังมีเครื่องเล่นอยู่ไหมเนี่ย
มี
เออยังมีเครื่องที่สามารถเล่นฟิล์มเหล่านี้ได้ใช่ไหมคะ
มี มีที่ร้านอาหารผมเนี่ยมีตั้งอยู่นะ
อ๋อเหรอ
อื
เออพูดถึงร้านอาหารปัจจุบัน
ม
พี่ขาวจะเรียกคุณอาพี่ขาวทำอะไรอยู่คะหลังจากที่โรงภาพยนตร์ปิดตัวไป
โอ้ ก็ทำร้านอาหารชื่อดาดาดสเต็กจิ้มกระแจว
นะ อะอะไรนะ
ดาดาดสเต็กจิ้มกระแจว
ดะ ดะดาด
ดะดาด
อ่า
ดะดาด
ดาดาด
ดะดาดแปลว่าอะไรคะ
ดาดาด เพราะว่ามากมาย
อ๋
ดาดาดเดือนน่ะเออดาดเดือนประมาณนั้นน่ะ
อ ดาดดื่นไหม
อยู่แถวไหนคุณอา
ก็อยู่แถว
เอ้ยพี่ขาว
ถนน
<laughs>
สืบสิริชมประทาน
ค่ะ
อ่า
อันนี้ที่โคราชนะ
ค่ะ
ครับ
ที่เวียงจันทร์นี่
โอ้
ชื่อ
โอ้มีหลายที่
มีเวียงจันทร์ด้วย
เอ้าคนจะรวยห้ามอยู่ไหมล่ะ
เออคนเออไม่อยู่ไม่อยู่
เอ อทำไปอยู่ดอกเนาะ
สเต็กจ้ำกับแจว
จำกับแจว
และอาหารไทย
นี
ที่เวียง่จันทร์ชื่อนี่
ครับ
จำกระแจว
และอาหารไทย
และอาหารไทย
ถ้าภาษาอังกฤษชื่อสเต็กจ้ำกับแจว and Thai cuisine
อ
โอ๋
อไทย cuisine อันไหนดีกว่ากันขายดีกว่ากันระหว่างทำโรงภาพยนตร์กับขาย
้
โอ้เท่าๆกันเลยเท่าๆกัน
อาหาร เออเหรอแสดงว่าปัจจุบันก็ยังรวยมากอยู่สิคะ
โอ้
ไม่บอก
<laughs>
พี่ขาวร้านที่ชมประทานอยู่แถวไหนอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะไปวันหลัง
ครับ อยู่ก่อนถึงปึงอีเชียงไง
ผมจะไปยังไงผมไป
สามแยกบักอะ สามแยกบักหลังอู่เชิดชัยอะ
สามแยกปาร์คเนาะ
ชนประทานอะ
โอเคงั้นไปถูก
เออไปถล่มร้านซะเลยนะ
อย่าพูดมากเรื่องร้านอาหาร
ทำไม ทำไมคะ
เดี๋ยวคนจะไปเยอะ
โอ้ ไม่อยากขายเยอะเพราะว่าเดี๋ยวรวยเยอะทุกวันนี้ก็รวยจะแย่อยู่แล้ว
เออ
นะอ่ะแล้วอย่างทราบมาว่าที่เข้ากรุงเทพมาครั้งนี้
ครับ ครับ
นอกเหนือจากจะนำฟิล์มทั้งหมดมามอบให้กับหอภาพยนตร์แล้ว
ครับ ครับ
อืม
ยังมารับรางวัลอีกด้วยเหรอคะ
เขาบอกผู้ใช้ภาษาไทยถิ่นดีเด่น
โอ้โห
จากกระทรวงวัฒนธรรม ก็มันเป็นที่จริงเป็นเรื่องที่ผมภาคภูมิใจมาก
ครับ
ค่ะ
ที่สุดนะในการมารับรางวัลครั้งนี้ก็คือ ผมพูดภาษาโคราชแบบเนี้ยมันตลอด
ค่ะ
นะเพราะผมถือว่า เกิดบนแผ่นดินโคราช
ครับ
โคราชมีเพลงโคราชเป็นของตัวเอง
อืม ครับ
มีภาษาพูดสำเนียงโคราชเป็นของตัวเอง
ครับ
แล้วคนทั้งภาคอีสานเนี่ยยังอาศัยอยู่บนที่ราบสูงโคราชนี่
เออ
ดีใจไหมล่ะ
ดีใจเลย
เราจะทิ้งความเป็นโคราชเราได้ยังไง
ครับหลายๆคนอายพยายามจะดัดไม่กล้าพูดโคราชหรืออะไร
อืม นี่
ไม่รู้จะเขินทำไม
ก็ตาม เออ
ใช่ไหม
เรามีสิ่งที่ดี
ครับ
อยู่กับบ้านเรา
ความเป็นตัวตน
โอ้ผมก็เลย เป็นแรงบันดาลใจ
ค่ะ
ให้บรรดาเด็กๆลูกๆหลานๆเยาวชนแบบ
อืม
ครับ
ว่าอย่าอาย
อืม
ที่จะพูดภาษาโคราช
ทำไปเถอะเนาะ
ใช
เนาะ
่
อันนี้คืออะไรฮะ
เนี่ย เกิดโคราช100%พูดโคราช100%ลูกโคราช100%คืออะไรคะ
ใช่ ก็คือ โลโก้ผม
อ๋อเหรอเป็นสโลแกนประจำตัวเลย
สโลแกนสโลแกน
ครับครับเกิด
เป็นโลโก้เลย
มันสามารถใช่ว่าเกิดพูดลูกโคราช 100% หรือว่าเกิดโคราช
อื ม
เกิดร้อย
100%
เออ
เกิดโคราช 100%
100%
พูดโคราช 100% ลูกโคราช 100%
100% ลูกละ100% ก็ได้แล้วแต่เลย
เออ เออผมลูกครึ่งอะดิ
เอออันนี้50
<laughs>
อันนี้ถือว่าเป็น original
เออ
ก็จะเป็นจะลูกครึ่งหรือลูกคอนอะไรก็ได้
ดั้งเดิม ลูกควบ
เออ
โคราชนะหัดพูดไปเถอะไม่อายเขาหรอก
โคราช ไม่อายผมก็พูดเป็นเลยดิ
ต่อไปอนาคตถ้าเกิดเขาเลือกผมเป็นนายกรัฐมนตรีคุณก็พูดตามผมเองก็แหละ
โอ
เออโอ้โห
้
ไม่ธรรมดาพี่ขาวีเรา
นายกรัฐมนตร เออนะแล้วรับรางวัลวันไหนคะ
นะฮะเออ
อ๋อวันที่29ครับ
29พรุ่งนี
พรุ่งนี้
พรุ่ง้นี้ครับพรุ่งนี้ครับ
ต้องแต่งตัวยังไงบ้าง
ตอนแรกเขาให้ผมใส่ผ้าไทยอ่ะ ผมบอกโอ้มันจะเดินเป็นนี้วะ
ครับรับกันไหนครับพี่ขาว
ศูนย์วัฒนธรรมแห่งชาติ
อ๋อศูนย์วัฒนธรรม
ผมก็เขินๆนี่ผมพูดถึงเรื่องใส่ผ้าไทยผมเขินเพราะชีวิต ตั้งเกือบค่อนชีวิตนะผมก็แต่งแบบคาวบอยอ่ะ
อื
ครับ
แล้ว
ม
ผมส่งรายการ ทางเขาเรียกอะไรวัฒนธรรมจังหวัดเขาส่งไอ้ที่ให้ผมได้รับรางวัลเนี่ยเขาก็ส่งรายการที่ผมทำเนี่ยเป็นภาษาโคราชมาไง
ครับ อืม
ค่ะ
มันก็จะไปแล้วก็แต่งแบบเนี้ย
เออ
เราจะไปใส่ผ้าไทยมาใครจะจำได้ล่ะ
แล้วทำยังไงดีล่ะ แล้วสรุปพรุ่งนี้ยังไงดี
ก็ไปแบบนี้แหละครับ
เออ
เออฉันไม่แคร์
เห็นไหมเป็นตัวของตัวเอง
ถ้าเขาไม่ให้ผมรับผมก็ไม่รับก็ได้
เออ
เออ
เอาสิเดี๋ยวจะงอนแล้วนะ
ถ้าให้ผมใส่ผ้าไทยผมกลับบ้านก็ได้เดี๋ยวแม่เนี่ย
เขินเนาะ
เออ
ก็แต่งอย่างนี้แหละเป็นตัวของเราเองดีนะ
ใช่แต่ทีนี้ผมก็อยากทราบเหมือนกันว่าในเรื่องของการคัดเลือกดีกว่าว่าให้พี่ขาวมารับรางวัลตรงนี้นี่เขาไปเจอกันยังไงอะไรยังไงทำไมเขาถึงแบบเอาพี่ขาวมา
ครับ ครับ ก็ทางโคราชเนี่ยคือทาง เขาเรียกทางสำนัก เขาเรียกอะไรวัฒนธรรมจังหวัดแต่จังหวัดน่ะ
ค่ะ
ครับ
เขาก็มองหาคนที่ ดีๆแบบเราเนี่ย
เออ
ส่งมา
ครับแสดงว่าพี่ขาวก็ดังด้วยนี่งั้น
ก็พอตัวในเมืองโคราชก็พอตัวแล้วป่ะ
เสียงดัง เออฉันมาดังจริง
น่านน่านน่าน
ตำรวจไม่กล้าจับเป่าแล้วกัน
เออ
โอ้ยตายตายตาย
เพราะเราไม่กินเหล้าให้เขาเป่า
อ๋ออ๋ออ๋อสรุปคือเป็นอย่างนี้นี่เองก็เลยเป่าไป
ไม่รู้จะเป่าอะไร ไม่รู้จะ
เป่าอะไร
ก็เท่านั้นแหละ <laughs> โถนึกว่ามีอะไร
จับอะไร นะฮะก็ถือว่าสมควรแล้วกันที่จะได้นะเพราะว่าเป็นบุคคลที่ต้องบอกว่าคนโคราชนี่ก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีถ้างั้น
ค่ะ อื
ครับ
ม
นะฮะ
ค่ะ
ให้พี่ขาพูดถึงรางวัลนี้หน่อยดีกว่านะฮะไหนๆก็ได้จะได้รับพรุ่งนี้แล้ว
ก็เมื่อเราได้รับรางวัลเนี่ยซึ่ง ชีวิตทั้งชีวิตผมใช้ภาษาโคราชมาอย่างยาวนานที่จริงภาษากลางผมพูดได้
ครับ
แต่ว่า เวลาพูดภาษากลางผมจะได้ตังค์นะพูด voice over พูดอะไรเนี่ย
อืม
ครับ
แต่ว่าพอเวลาสนทนาปราศัยไม่ว่าคุณจะเป็น รัฐมนตรีเป็นนายกเป็นอะไรเนี่ย ผมก็พูดแบบเนี้ย
พูดภาษาโคราชใส่เลย
พูดมาเนี่ย ผมเรียนป.โทนิเทศศาสตร์มสทผมก็พูดแบบนี้
ครับ
อืม
เวลาเรียนผมก็พูดแบบเนี้ย
ค่ะ
อืม
อันนี้ มันก็คงจะส่งผลให้เขาเห็นว่า คงจะเป็นตัวอย่างเป็นแรงบันดาลใจของลูกๆหลานๆว่าพูดไปเถอะภาษาโคราชนะไม่ต้องอายเขาหรอกนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
พูดไปมีคนรู้จักเองอย่างผมเนี่ยคนจำได้ทั้งเมือง
อืม
ค่ะ
มันมีค่า
ครับ
อืม
สำหรับแผ่นดินโคราชแล้วก็ถ้าวันหนึ่งคนทั้งโคราชได้พูดภาษาโคราชกันทั้งเมืองเนี่ย
อืม ครับ
ผมก็ วันนั้นผมก็จะนอนตายตาหลับแต่
อืม
ยังพูดกันไม่ได้ทั้งเมืองผมก็ไม่ยอมตาย
อืม
เออ
แสดงว่าผมต้องอายุยืนใช่ไหม
เออ
นั่นเลย
นั่นแหละครับก็อยากฝากให้พี่น้องเราชาวโคราชที่ได้ดู thaithai อยู่เนี่ยนะ พูดกันไปเถอะโคราชไม่ต้องอายทุกวันจันทร์เราพูดภาษาโคราชทั้งวันทั้งเมือง ทุกวันอังคารเราก็พูดภาษาโคราชทั้งเมืองเอาจันทร์อังคารพูดภาษาทุกพูดมันทุกวันนั่นแหละไม่ต้องไปอายใคร
พูดทุกวัน
อืม นะ
เออ
ก็ปรากฏว่าลืมเลยพูดภาษากลางยังไงนะ <laughs> พูดโคราชกันจนชินทุกวันเลยนะ ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลย แล้วก็ยินดีด้วยสำหรับรางวัลที่จะได้รับในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ครับ
นะฮะ
สุดท้ายนี้ พี่ขามีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านไหมคะให้ฝากทั้งในเรื่องของร้านอาหารของเราทั้งสองสาขา
อืม
รวมถึงรางวัลที่จะได้รับในวันพรุ่งนี้ แล้วก็ฟิล์มม้วนดีๆแบบนี้จากกาเหว่าที่บางเพลงด้วยค่ะ
คือเรื่องร้านอาหารเรื่อง อะไรเนี่ยมันรู้ๆกันอยู่แล้วครับแต่ว่าอยากฝากให้ คนไทยเราน่ะไปลงประชามติ
อืม
โอ้โห
นะครับอย่าน
โอ๊ย
นี่ลึกซึ้งอะเนี่ย
อนรับ ทับลูกทับเมียอยู่กับบ้านนะครับ
ทับซิดก็พอ
เอาทับซิด
ทับซิดครับ
เอา ไปลงประชามติวันที่7 สิงหานะครับ
ค่ะ
แล้วเราจะได้ สั่งอะไรดีๆให้ครับบ้านเมืองเราครับ
ครับเออนะฮะร้านอาหารไม่ต้องฝากเนาะ
โอ้ไม่ต้องฟังแล้วครับ
คนมากคัก
อย่าไปกันเยอะเลยครับผมรับไม่ไหว
วันนี้ขอบคุณพี่ขาวเป็นอย่างสูงเลยครับที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการเรารวมไปถึงนี่เรื่องของฟิล์มด้วยนะฮะกาเหว่า
ครับครับครับ ครับครับครับ
ค่ะ
ที่บางเพลงนะครับขอบคุณมากครับพี่ขาว
ครับขอบคุณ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 ครับ
ขอบพระคุณค่ะนะคะซึ่งเดี๋ยวสถานี thaithai ของเราก็จะเป็นสื่อกลางในการส่งมอบให้กับหอภาพยนตร์อีกต่อไปนะคะเอาละค่ะวันนี้คุณผู้ชมโอ้โหสนุกสนานมากๆเลยเดี๋ยวเราพักฟังเพลงกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อช่วงหน้าค่ะ
ครับ ครับครับ
ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ